โยมจับได้ไว้ก่อนเนาะ ทุกคนจับไว้ทุกคน
เดี๋ยวเขามามอสเดี๋ยวจะได้เห็นเดี๋ยวไว้ใกล้
ตั้ง
เยอะเยอะ
เออจะได้เห็น
เออจับไว้ทุกคน เดี๋ยวตั้งใจสมาทานศีลสัจจวิรัตก่อนชั่วโมงหนึ่ง ตั้ง จับไว้ทุกคนนะหย่อนหย่อนด้วยอย่าให้ตึง ตั้งนะโมตัสสะสามครั้งพร้อมกันทุกคนเสียงดังๆพอสมควร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธัง พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
สมาทานศีลห้า
สมาทานศีลห้า
สัจจวิรัต
สัจจวิรัต
เป็นระยะเวลาหนึ่งชั่วโมง
เป็นระยะเวลาหนึ่งชั่วโมง
โยมเริ่มว่าปานาพร้อมกันทุกคนตกวรรคพอดีนะ ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งสัจจะวาจา
ขอตั้งสัจจวาจา
รักษาศีลห้า
รักษาศีลห้า
สัจจะวิรัต
สัจจวิรัต
เป็นระยะเวลาหนึ่งชั่วโมง
เป็นระยะเวลาหนึ่งชั่วโมง
เริ่มตั้งแต่เวลา
เริ่มตั้งแต่เวลา
สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาที
เจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาที
ถึง สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาที
ถึง สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาที
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
ตอนนี้โยมรับอานิสงส์ของศีลว่าสาธุสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย เดี๋ยวตอนนี้ไปจะสวดเสริมดวงชีวิตให้โยมทุกคนร่มเย็นเป็นสุขนะ โยมภาวนาในใจไปทุกท่านว่าพุทธสังมิ พุทธสังมิสี่ตัวแปลว่าเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นโลกวิทู เป็นผู้เลิศเลิศด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถเป็นผู้ประเสริฐหาทรัพย์สินเงินทองสิ่งของได้ตามความประสงค์ เป็นใหญ่ในหน้าที่และการงานธุรกิจและการค้า มีความเจริญก้าวหน้าสถาพร ส่วนโลกวิทูมีพระพุทธเจ้าเป็นได้องค์เดียวเอามารวมภาวนาท่านว่าดีนักแล ตอนนี้ไปเจริญพุทธมงคลคาถาพิธี สืบดวงชีวิตให้แก่ญาติโยมมีความร่มเย็นเป็นสุขตลอดกาล สาลาชังสเสนังสะพันธงนรินทังปริตาโนภาโวสทาลคโตเต ปริตวานเมตังสเวตาปทัน ตัง อาวิคีตขีตาปริตังปนันโต สักเคกเมจโลเป คิริสิขะรตเต จันตเรเควินมาเน ทีเประเทจะคเมตโลวันนะคหะเน เคหะวัตุมหิเขเตนโอมาจยันตุเทวาชละทาลาวิสเม ยะขคันทัปนา คา เตทันตาสันติเกยังมุนิวะละวัจนังสาทโวเมสุนัน โต ธัมมัสสวนกาโลอายามปทันตาธัมมัสสวนกาโล พยามปทาน ตา ธรรมสวนกาโล มังคลังปุญญังอนุโมทนังปฏิทานังสุตวาชานังวามิโมขังวาสมาธิงวาสมาปฏิงวา มัคคังวาพลังวาอิเจตังรัตนัตยังศิรสานามามิปารมีสัมปันโนกโตโสภควานามามิหังอายุวัฒนังชีวิตังโอตุ สัพพทาโสถีภวันตุเต เอกสมิงนิมิตนังปหานยตังสุตวาชีวิตาลุเก เทวตาคตายถาพลังนามามิหังอายุวัฒนังชีวิตังโอตุสัพพทาโสถีภวันตุโนเอโกปุริโสอิเทโลเกเทวตายถาพลัง นามามิหังอายุวัฒนังชีวิตังโอตุสัพพทาโสถีภวันตุเต พุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพนังสรณังกัจฉามิธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพนังสรณังกัจฉามิ สังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพนังสรณังกัจฉามิทุติยามปิพุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพนังสรณังกัจฉามิทุติยามปิธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพนังสรณังกัจฉามิทุติยามปิสังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพนังสรณังกัจฉามิตติยามปิพุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพนังสรณังกัจฉามิตติยมปิธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพนังสรณังกัจฉามิตติยมปิ สังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพนังสรณังกัจฉามินะโสโลเกเทวตายถาพลังนามามิหังอายุวัฒนังชีวิตังโลเกบหานยตังสุตวา ชีวิตาโลกัสมิงนิมิตนังปหานยตังสุตวานามามิหังอายุวัฒนังชีวิตังโอตุ สัพพทาสุติภวันตุเต เอเตนะสัจวะเจนะสุติเตโหตุสัพพทานานาคเตกเนตุตวาปจุปนังอติตังอนาคตังบหานยาตังสุตวา นามามิหังอายุวัฒนังชีวิตังโหตุสัพพทาสุติปาละเมอุปปาละเม ปรมัตถปารมีสัมปันโนกโตโสภควานามามิหังอายุวัฒนังกิวิตังโอตุสัพพทาโสติภวันตุเต เอกสมิงนิมิตนังปหานายตังสุตวาชานังวามัคคังวาพลังวาอิเจตังรัตนตยังศีลสานามามิโหตุสัพพทาโสติภวันตุเต ตัญจะเสปโรกัสมิงมานะสัมภาวเยอปริปนังอุทังอโทจติริยันตสัมปทังอเวลังอสปทังดิตันจลังนิสินโนวัสยโน วายาวทัสสังกตมิโตยตังสติงอธิไทยะปัมมเมตังวิหารังอิธรรมาหุติตินจานุปกมสิรวาทัสเนนะสัมปันโนกเมสุวินัยเชตังไนจตุขปัสยังปุณลิเตนติติวิโสภควะอรังตุมาสัมพุทโธวิชา จารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโรปริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสนังบุตโธภควติสวากาโตภควตาธัมโม สันติติโกอาคาริโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญโยอิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆญญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยิยังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหนายโยปาหนายโยทักขินายโย อัญชลีกลนิโยอนุตตรังบุญญาเกตังโลกัสสติวิปัสสิตนามาตุจักมันตัสสะสิริมโต สิกิสปินมาตุภูตานุกัมปิโนเวชพุทธนมาตุนาตกตตปฏิโนนมาตุกกุสันตตมานาเทนะปมัตติโน โกนาคมานาสนมาตุพรหมนาตวุสีมโตกัสสะปัสสนมาตุวิปัสสุสิริมโตโยมังตัมมเทเสสิสัพพทุขาปโนสนัง เยจาปินิพุทธาโลเกยถาภูตังวิปัสสิตุงเตชนะอภิสนามันตาวิตสารทาหิตังเทวมนุสสนังยังนมัสสันติโคตมังวิชาจรณะสัมปันนังมันตังวิตสารตังวิชาจรณะสัมปันนังพุทธังวันทามโคตมันเต เป็นดุลนิมิตังอวมังกรัญญโยจามนาโพสกุณาตตโตปาปะคะโอทุตุปินังอกันตังวุฒานุภาเวนวินาตเวนตยันตุนิมิตังอวมังกรัญญโยจามนาโพสกุณาตตโตปาปะคะโอทุตุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนวินาตเมนตยันตุนิมิตัง อวมังกรัญญโยจามนาโพสกุณาตตโตปาปะคะโอทุตุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนวินาศเมนโต กัตตวาพุทธรัตนังโอสตังอุตมังวรังหิตังเทววรุสานังยังนมัสสันติโคตมังวิชาจรณะสัมปันนังมันตังวิตสารตังจาจรณะสัมปันนังวุตังมันตามโคตมันเตียน นิมิตังอวมังกรัญจิโยชามนาโปตกุณตสัทโทปาปะโกสุตุวินังอกันตังธมานุภาเวนะวินาสเมนติยันโตนิมิตัง อวมังกรัญจิโยชามนาโปตกุณตสัทโทปาปะโกสุตุวินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนโตกัตตวาพุทธรัตนัง โพธตังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสานังยังนมาสันติโคตมังวิชาจรณะสัมปันนังสังวันตามโคตมันติ กัตวาธรรมรัตนังโอตตังอุตมังวรังอาวนยังปาวนยังมเตเจนะสุตินานาสันตุวัตวาสัพเพพยโวเมนตุเตกัตวาสังฆรัตนังโอตตังอุตมังวรังอาหุนยังปาวนยังสังฆเตเจนะโสตินานาสันตุปัตวาสัพเพโลกาโวปัสเมนตุเตอเนกชาติสังสารังสันตาปิสังอนิปิสังกหาคารังขเวสันโตทุกขาชาติปุณปุนังกหาคาลกติโตติปุณพยังนคาสิสัพพะเตภาสกาภคาขหะพุตังวิสังขตังวิสังขารคตังกิตังตนานังกยมัจจคาติวิชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังนามรูปัจจยาสรายตนังสรายตนะปัจจยาปัสสุปัสปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตนาตนาปัจจยาอุปาทานังอุปาทานปัจจยาภโวภวะปัจจยาชาติชาติปัจจยาชลามรณังโสกะปริเทวทุกขโทมนัสตุปายาสาสัมภวันติเอวเมตัสสะเกรัตทุกขคันตัสสะสมุทัยโยติวิชายตเวอเสสเวราคนิโรธาสังขานิโรโทสังขานิโรธาวิญญาณนิโรโทวิญญาณนิโรธนามรูปนิโรโทนามรูปนิโรธาสรายตนะนิโรโทสรายตนะนิโรธาปัสสานิโรโทปัสสานิโรธาเวทนานิโรโท เวทนานิโรธานานิโรโทนานิโรธาอุปาทานานิโรโทอุปาทานานิโรธาภวนิโรโทภวนิโรธาชาตินิโรโท ชาตินิโรธาชลามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาวินาสันตุสัพพานตราชาปิวินาสันตุสัพพสังกปาตุหังสมิชันตุทีคายุตาตุหังโหตุสตวัตชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทา อากาศปะปะตวนาภูมิกังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตากตาโตเม อนุราคันโต นัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชีมังคลังนัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชีมังคลัง นัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชีมังคลังนัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชิมังคลังสัพพตาจเนทุกขาปิยปัตตาจเนพยาโสกปัตตาจเนโสกาโหนตุสัพเพ ปานิโนเอตาวตาจาเมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังสทันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุกาจันตุเทวตากตา สัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะสักขังพันดามิสัพพโสโสติภวันตุเต ชยันโตโพธิยามุเรสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยยุติมังคเนอปราชิตปัลลังเกสิเสปตวิภคเนทิเกตวพุทธนังภะคะปะโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลัง สุปปะตังสุโหจิตังสุขโนสุโมโตสีขังพระมจาริสุปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเต ททักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันธเทนปาทักขิเนเตอัตตลธาสุกิตาวิรุณาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทะสหสัพเพหิยาติปิเตอัตตลธาสุกิตาวิรุณาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทสหสัพเพหิยาติปิโสอัตตลโทสุกิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุกิโตโหตสหสัพเพหิยาติปิเตเชยสิทธิธนังลาภังโสติภกยังสุขังพลังสิริอายุเยวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาสตวัตตาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต อายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภระวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทา ทุกโลภกัญญาเวลาโสกาสตุจุปัสวะอเนกาอันตรายาปิเวนัสันตุจเตยสาสิทธิธนังลาภังโสติภกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน จะโพคังวุติจัญญสวาสตวัตาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสเทียนภวันตุเต โชคดีโชคดีร่มเย็นเป็นสุขทุกคนมีอายุยืนยาวนาน เป็นพระวัฏสาปราศจากโรคาพยาธิ มีความสุขกายสบายใจ ปราศจากภัยทั้งผองอย่ามาต้องกาย ประสบโชคดีมีชัยเจริญและรุ่งเรืองในธุรกิจการงานการค้าการติดต่อการเจรจาเข้านอกออกในพบปะผู้หลักผู้ใหญ่คุยเรื่องการงานหน้าที่ให้สำเร็จตามความประสงค์ทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญ ม้วนได้นะโยม ได้เออคำถวาย จับไว้ เอตานิ
เอตานิ
มะยังพันเต
มะยัง ภันเต
จตุปัจจยะ
จตุปัจจยะ
ทานัง
ทานัง
ภิกโขนัง
ภิกโขนัง
นิมิตตัง
นิมิตตัง
ปหานายะ
ปหานายะ
สุตตวา
สุตวา
ทานะ
ทานะ
จตุปัจจยะ
จตุปัจจยะ
ปารมี
ปารมี
อุปปารมี
ปารมี
ปรมัตถปารมี
ปรมัตถปารมี
สัมปันโน
สัมปันโน
คะโตโสภควา นามามิหัง
นามามิ
อายุวัฒนัง
อายุวัฒนัง
ชีวิตังโหตุ
ชีวิตังโหตุ
สัพพทา
สัพพ
ปารมี
ปารมี
อุปปารมี
ปปารมี
ปรมัตถปารมี
ปรมัตถปารมี
สัมปันโน
สัมปันโน
คะโตโสภควา
ปโตโส
นามามิหัง
นามามิ
อายุวัฒนัง
อายุวัฒนัง
ชีวิตังโหตุ
ชีวิตังโห
สัพพทา
สัพพทา
โสถีภวันตุเต สาธุ โยมตรวจน้ำ ตรวจน้ำนะ อิทัง เมธานัง ยาตินัง โหตุ สุขิตา โหนตุ ยาตโย ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน เพื่อนเคยร่วมเคยรักสมัครค่าย ขอได้กุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน จงได้กุศล ผลบุญนี้เถิดสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโนโควินัสตุมเตภวัตวันตรายโยสุขีทิคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังมุตตาปจายโน จัตตโลธรรมาพัฒนติอายุวันโนสุขังพลังอายุวัฒโกธนวัฒโก สิริวัฒโกยสวัฒโกภระวัฒโกวนวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพทา ทุกโลภกยาเวลาโสกาสตุยุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสติภกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจะยสวาสตวัฏาจะอายุจะชีวสิทธิสิทธิภวันตุเตปณิธานโตปถายตถาคตสัทสะปารมิโยทัสสะอุปปารมิโยทัสสะปรมัตถปารมิโยปัญจมหาปริจจาเกติโสจริยาปจิมภเวภาวกันติงชาติงอภินิกมนังปทานจริยังโพธิปันลังเกมาลวิชยังสัพพัญญุตญาณปฏิเวทังนะวะโลกุตละธัมเมปิสัพเพปิเมพุทธคุเนอวชิตวาเวสาริยาติสุปากลันตเรตุติยามรติงกรุณโตอายุสมานันทเถโลวิยะการุญยะจิตตังอุปัฏฐเปตวาโกติสัตตสันเสสุจักวาเลสุยัสสานัมปฏิกันนันติยันจเวสาริยัมปุเรโรคาอนุตตัมตาเปสีปริตันตามปนามเหเตพุทธาปรปัตตาปเจกานันจะยังพลัง อายุจะวันโนจะโภคังวุฒิจะยสวาสตวตาจะอายุชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต โชคดีลมเย็นเป็นสุขทุกคน เที่ยงคืน
เอาละ
ถ้าโยมยังไม่นอนหรอกโยมสาธุ
อ่า
เทวดาตนที่เอาบุญหลวงปู่ฝากบุญมาให้รับแล้วสาธุเงี้ย ได้รับแล้วเทวดาตนคุ้มครองโยมนะ ฉันจะบอกเทวดาที่ตนเป็นอมาตย์
ครับ
ที่นำบุญไปฝากคนนั้นคนนี้ทั่วทั่วราชอาณาจักรไทยเรานี่แหละ
ครับ ครับสาธุครับ
อืม อืม
งั้นพวกผมขออนุญาตกราบนมัสการลาหลวงพ่อนะครับ
เอออ่ะขอบใจ เอาลาพระพร้อมกันพร้อมๆกัน
ก็ครับครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
วจีกรรมสาม
วจีกรรมสาม
มโนกรรมสี่
มโนกรรมสี่
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
ถ้าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หากข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ล่วงเกิน
ได้ล่วงเกิน
ในพระรัตนตรัยและหมู่สงฆ์
ในพระรัตนตรัยและหมู่สงฆ์
โดยไม่มีเจตนา
โดยไม่มีเจตนา
ถ้าผิดถ้าพลั้งไป
ถ้าผิดพลาดพลั้งไป
ขอหมู่สงฆ์และพระรัตนตรัย
ขอหมู่สงฆ์และพระรัตนตรัย
ได้อดโทษ
ได้อดโทษ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้แก่พวกข้าพเจ้าด้วยเถิด
ให้แก่พวกข้าพเจ้าด้วยเถิด
อโหสิตังกัมมังวัตติโลเกปหานยตังสุตวากายวจีมโนเสฏฐามโนมยากายังสุตวาอุบาสกอุบาสิกามหาชนังปุญญังอนุโมทนังปฏิฐานังสุตวาโหตุ ไม่มีบาปกรรมเวรใดในพระรัตนตรัยและหมู่สงฆ์ ขอญาติโยมทุกคนได้เจริญอายุเจริญวรรณะ เจริญสุขะเจริญพละ เจริญอิสริยยศเจริญธุรกิจและการค้าให้ก้าวหน้าสถาพรมั่นคงเป็นแก่นสาร เงินทองให้ไหลมาอยู่เย็นเป็นสุขในเคหสถานบ้านเรือนชานของทุกท่านทุกคนเทอญ ร่มเย็นเป็นสุขโยม อนุโมทนาโยมที่มาเยี่ยมวันนี้เนอะ
ครับ
ปีใหม่มาอีก
ครับได้ครับหลวงพ่อครับ
ปีใหม่มา เดี๋ยวจะสวดมนต์เสริมดวงปีใหม่ให้อีก
ครับ
ถ้ามา อันนี้ปีเก่า
ครับ
อืม
ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้รายการของเราสองคนด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ